สวัสดีการประชุมนะครับของเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติเราได้ประชุมกัน ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ เรามี เรื่องที่จะต้องกราบเรียนพี่น้อง ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะ ผู้ที่ได้ติดตาม สถานการณ์วิกฤตของชาติ เกี่ยวกับกรณีที่เราต้องเสียดินแดนให้กับกัมพูชานะครับ ก็จะขอ ให้ทุกท่านได้รับ ฟังการอ่านแถลงการณ์จากคุณสุนทร รักรงค์นะครับ
แถลงการเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติ กรณีคัดค้านการรับรองบันทึก JBC ทั้ง 3 ฉบับ และไม่รับเงื่อนไขใดๆเพื่อพิทักษ์แผ่นดินไทย วันที่ 31 ตุลาคม 2553 ตามที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี กระทำการโดยไม่รับฟังความคิดเห็นของภาคประชาชน เพิกเฉยต่อความเดือดร้อนของประชาชนบริเวณตะเข็บชายแดน ที่ถูกกระทำโดยกองกำลังต่างชาติกัมพูชา ทั้งการลักพาตัว ขับไล่ไม่ให้อยู่ในพื้นที่อันเป็นเขตอธิปไตยของไทย ตลอดจนร่วมกับนายชัยชิดชอบ ประธานรัฐสภา จัดการประชุมเพื่อให้พิจารณาวาระการประชุมอันมิชอบ เพราะเป็นการประชุมเพื่อแบ่งแยกราชอาณาจักรอันขัดต่อรัฐธรรมนูญ บันทึก JBC ทั้ง 3 ฉบับที่ถูกนำเข้ารับการรับรองจากที่ประชุมร่วมรัฐสภา และจะลงมติกันในวันที่ 2 พย 2553 หากผ่านการรับรองไม่ว่าจะเลี่ยงบาลีไปใช้คำศัพท์ใดๆไม่ว่าจะรับทราบรับรู้รับรองหรือรับและมีเงื่อนไขใดๆประกอบเข้ามาในทางกฎหมาย มีความหมายอย่างเดียวคือการรับรองแล้วเท่านั้น เท่ากับกฎหมายรับรองยอมรับผลที่เกิดขึ้นจาก MOU 2543 และ TOR 2546 ซึ่งยืนยันการใช้แผนที่ 1:200,000 ที่ประเทศไทยไม่เคยรับรองให้ใช้มาก่อน ไม่ว่าที่ใด บริเวณใดของประเทศไทย จะมีผลทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนประมาณ 1.8 ล้านไร่ รวมถึงผลประโยชน์จำนวนมหาศาลในอ่าวไทยในทันที ดังนั้น สมาชิกรัฐสภาผู้ลงมติให้ความเห็นชอบบันทึกการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชารวม 3 ฉบับ จะถูกจารึกจดจำจากประชาชนไทยหัวใจรักชาติว่า เป็นผู้ร่วมกระทำความผิด ฐานเป็นกบฏภายในราชอาณาจักร เป็นผู้ขายชาติขายแผ่นดิน และเป็นผู้กระทำความผิดทั้งหมด จะถูกประชาชนฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายจนถึงที่สุด เพื่อให้รับโทษทัณฑ์ในฐานะเป็นผู้คิดคดทรยศต่อแผ่นดิน เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติ ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มประชาชนจากหลายองค์กร ซึ่งได้ร่วมต่อสู้เพื่อพิทักษ์ปกป้องดินแดนไทยตลอดแนวเขตแดนไทย-กัมพูชามาโดยตลอด จึงไม่เคยไว้วางใจฝ่ายอำนาจบริหารและนักการเมืองในรัฐสภา เนื่องจากเห็นถึงความไม่จริงใจของรัฐบาล รวมถึงสมาชิกรัฐสภาโดยส่วนใหญ่ในการแก้ปัญหาดังกล่าว การต่อสู้ของเครือข่ายได้ยึดเอาผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง และแม้จะมีภาคประชาชนบางกลุ่ม ยังยึดติดและหลงไว้เนื้อเชื่อใจรัฐบาล นั่นก็เป็นเพียงวิบากกรรมของแต่ละคน แต่ในที่สุดเมื่อประเทศชาติตกอยู่ในภาวะเสี่ยงและมีภัยอันตราย ทางเครือข่ายเห็นประโยชน์จากความสามัคคีของทุกฝ่าย ที่จะร่วมผนึกกำลังกันเพื่อพิทักษ์รักษาแผ่นดินไทย รวมถึงการรักษาผลประโยชน์ของชาติและประชาชน ทั้งนี้ ถือเป็นสิ่งที่พวกเราควรภูมิใจว่า มีส่วน ร่วมกันทำหน้าที่พลเมืองในการพิทักษ์รักษา ชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้ให้ลูกหลานสืบไป จากเหตุผลข้างต้น ทางเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติจึงมีข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ 1. เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติขอประกาศเชิญชวนพี่น้องร่วมชุมนุมเพื่อคัดค้านที่คณะรัฐมนตรีเสนอบันทึกการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทย-กัมพูชารวม3ฉบับเพื่อให้สมาชิกรัฐสภาลงมติให้ความเห็นชอบโดยนัดชุมนุมในวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน 2553 เวลา 08.00 น.บริเวณลานพระรูปทรงม้า หน้าสนามเสือป่า 2. เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติเรียกร้องให้รัฐบาลถอนบันทึกการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทย-กัมพูชารวม3ฉบับออกไปเนื่องจาก MOU 2543 ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 และ 2550 ประกอบกับกัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิด MOU 2543 แต่เพียงฝ่ายเดียวมาโดยตลอดดังนั้นบันทึก JBC ทั้ง3ฉบับดังกล่าวจึงไม่มีผลผูกพันให้รัฐสภา ต้องลงมติให้ความเห็นชอบอีกต่อไป 3. หากสมาชิกรัฐสภา ยังดึงดันลงมติด้วยเสียงข้างมากให้ความเห็นชอบต่อบันทึก JBC รวม3ฉบับดังกล่าว เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องชุมนุมยืดเยื้อต่อไป เพื่อขับไล่รัฐบาลและสมาชิกรัฐสภาที่ร่วมลงมติให้ความเห็นชอบเพราะถือว่าได้ร่วมสมคบกันยกอธิปไตยเหนือดินแดนไทยให้แก่กัมพูชาเข้าข่ายเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 119 ฐานกบฏในราชอาณาจักรและจะดำเนินคดีจนถึงที่สุด 4. เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติ เรียกร้องให้รัฐบาลแถลงมาตรการผลักดันกองทัพและประชาชนชาวกัมพูชาที่เข้ามายึดครองดินแดนไทยตลอดแนวชายแดนไทย-กัมพูชาโดยทันทีเพื่อให้อธิปไตยเหนือดินแดนและผลประโยชน์ของชาติกลับสู่สถานะเดิม สันติอหิงสาซื่อสัตย์บริสุทธิ์ เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติ
ท่านอาจารย์หม่อมหลวงวรรณวิภาจรูญโรจน์มี อะไรที่จะกล่าวกับพี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามรับชม
เราเรียกร้อง เราตักเตือนนะคะ มาเป็นเวลา2 ปีกว่าแล้ว สถานการณ์ในเรื่องของ ปัญหาชายแดนไทย-กัมพูชาไม่กระเตื้องขึ้นเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีกองกำลังต่างชาตินะทั้งทหารและพลเรือนนะมายึดครองพื้นที่ ไม่ใช่แค่ 46 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตลอดแนว 7 จังหวัดค่ะ
คุณศรีเมืองในฐานะเป็นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทย-กัมพูชาจะฝากอะไรกับ ท่านผู้ชมครับ
สถาบันหลักของชาติไทยนั้นก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ การที่รัฐบาลในขณะนี้ได้ไม่ปฏิบัติหน้าที่ให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ในการที่จะรักษาแผ่นดินและอธิปไตย ซึ่งจะมีผลไปถึงกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 190 วรรคแรก ซึ่งทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือพระมหากษัตริย์ ดังนั้นการที่รัฐบาลซึ่งมีอำนาจเต็มเปี่ยม ไม่สามารถทำหน้าที่ในการรักษาแผ่นดิน รักษาผลประโยชน์ของชาติ รักษาหน้าอธิปไตยนะครับ ถือเป็นการละเว้นและจงใจ คำนึงถึงเฉพาะผลประโยชน์ของกลุ่มเท่านั้น ไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ของชาติ ดังนั้นครับ หมดความชอบธรรมที่จะบริหารประเทศ ในฐานะซึ่งเป็นคนไทยตามแนวชายขอบ บรรพบุรุษของเราเคยอาสาร่วมรบทัพจับศึก ในการรักษาแผ่นดิน การรวบรวมแผ่นดิน ตั้งแต่สมัยบูรพกษัตริย์ไทยของเรา ดังนั้นครับ ลูกหลานถัดมาที่มีอำนาจทางการเมืองทางการบริหาร ไม่ทำหน้าที่ในการรักษาแผ่นดิน และอำนาจที่ไปไว้สมควรที่จะลงจากตำแหน่งครับ